เป็นสื่อ
เป็นสื่อนะครับ
อ่าเป็นสื่อ ชักนำให้รู้ว่าประวัติของบ้านท่าขนุนเป็นมาอย่างไรนะครับตั้งแต่สมัยใดนะครับมีพี่น้องนะครับชาวชุมชนเทศบาลตำบลทองผาภูมินะครับทั้งชุดเลยนะครับมาทำการแสดงเพื่อที่จะสื่อ
ครับ
ความหมายให้รู้ว่าบ้านท่าขนุนมีความเป็นมาอย่างไรนะครับขอเชิญ
เดี๋ยวเขาบอกเดี๋ยวขอจัดฉากก่อนขอจัดฉากแป๊บหนึ่ง
อ่าอ่า อ่า
เพราะว่าเขามีอุปกรณ์
ค่ะเรียนท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะในนามของเทศบาลตำบลทองผาภูมิขอนำเสนอการแสดงชุดสืบสานตำนานบ้านท่าขนุน ในปัจจุบันนี้เป็นภาพที่ชินตาสำหรับผู้ที่อาศัยอยู่ในชุมชนเล็กๆที่ชื่อว่าบ้านท่าขนุน จะเห็นสุภาพสตรีวัยชราที่มีคำเรียกขานนำหน้าว่า ยาย ย่า ทวด หรือเทียด วันนี้เทียดหงนะคะนั่งตากแดดในยามเช้าที่หน้าบ้านหรือหลังบ้านที่เห็นลำน้ำเย็นไหลพัดผ่าน จะมีเด็กๆนั่งเล่น คนเดียวบ้างเป็นกลุ่มกลุ่มบ้าง ในเช้าวันนี้เช่นเดียวกัน สุภาพสตรีชราผู้มีเรือนผมขาวโพลนนั่งอยู่กับเหลนสาวน้อยที่มีวัยไม่ครบสิบปี ในศาลาด้านหลัง ซึ่งมีลำน้ำเย็นไหลพัดผ่าน เหลนสาวน้อยเอ่ยปากออดอ้อนผู้เป็นทวดโดยมีสายตามองไปที่กองกล้วยและมะพร้าวตรงหน้าพร้อมทั้งพูดว่าทวดจ๋าหนูอยากกินขนมกล้วยจังเลย มือของผู้เป็นทวดลูบศีรษะเหลนน้อยที่ยังยืนนอนอยู่บนตักและมองตามสายตาของเด็กน้อยไปยังกองกล้วยและมะพร้าว สิ่งนี้เองที่ดึงความคิดของผู้สูงวัยกลับไปยังอดีตที่ผ่านมาที่มีทั้งทุกข์สุขเสียงหัวเราะและร้องไห้การพลัดพรากจากครอบครัวบุคคลใกล้ชิดและเพื่อนบ้าน
โอ้ ยุงเยอะเหลือเกิน
สงครามโลกครั้งที่สองได้เข้าสู่ประเทศไทยเมื่อท่านยังอยู่ในวัยสาว สงครามที่นำคนแปลกหน้าแปลกตาเข้ามาร่วมปะปนกับชุมชนที่อยู่กันอย่างเงียบสงบ ได้เข้ามาใช้บ้านของเพื่อนบ้านใกล้เคียง
โอ้ย โอ้ย ไอ้ โอ้ย โอ้ย
ผู้คุมกับนักโทษนะครับ ใช้เพื่อนบ้านใช้บ้านของเพื่อนนะครับเป็นที่เก็บกักบุคคลแปลกหน้าที่ถูกเรียกว่าเฉลยสงคราม เฉลยสงครามถูกนำมาใช้แรงงานในการสร้างทางรถไฟสายมรณะ
我一下，我一下这样，
และสะพานข้ามแม่น้ำแคว
哎，叫了。
ซึ่งผ่านประเทศเพื่อนบ้านเช่นสิงคโปร์ ผ่านไทยไปจนถึงประเทศพม่า
我以前做过，这个。
หญิงชรายกเหลนน้อยออกจากตัก ที่มีอาการเหน็บชาดวงตาฉายแววสะท้อนนั่งนึกย้อนกลับไปยังอดีต
เออลูกเอ้ยหิวข้าวยังล่ะ
ภาพในยามเช้ามืดทุกๆเช้า
ขนมมาแล้วค่ะ ขนมกล้วยมาแล้วค่ะ
ที่นักโทษถูกใส่โซ่ตรวน หน้าตาโศกเศร้า อมทุกข์อมโรคผอมแห้ง ถูกใส่ลังไม้สี่เหลี่ยมที่อยู่บนรางรถไฟหรือบ้างก็เดิน ผ่านหน้าบ้านของยายเทียดหงไปขุดดินฟันหญ้า หรือวางรางรถไฟ
เฮ้ยชื่อละเฮ้ย
โดยพื้นนิสัยคนไทยถึงเราจะต้องปากกัดตีนถีบ
เฮ้ยชิบะ
ต่อสู้ด้วยความยากลำบากขาดแคลนการทำมาหากินขัดสน
เฮ้ย
ด้วยภัยของสงคราม คนไทยก็ยังคงไว้ด้วยความเมตตากรุณาแม่ค้าที่ขายเมื่อมีโอกาสก็จะแอบหยิบยื่นอาหารหรือสิ่งของให้กับนักโทษ